ที่86เจ้ากล้าได้ยังไงมาว่าพวกเรา ไม่ว่าเจ้าจะเป็นใครก็สมควรตายอย่างไม่น่าสงสัย หายากมากที่จะเห็นกลุ่มแวมไพร์ที่ไม่กลัวคนอย่างอีโน่ น่าเสียดายที่ต้องเป็นแค่พวกขยะกลุ่มหนึ่ง อะไรนะ หรือว่าคนคนนี้คืออีโน่อาเซริลคนบ้าที่น่าสะพรึงกลัวคนนั้นหรือนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดก็ได้ เฮ้ เข้าใจผิดอะไร ตายเสียเถอะ อ้า อย่า เชอะอ่อนหัก พวกเจ้ารีบค้นหาลูกหมาป่าที่อยู่ที่นี่ด่วน หลังจากค้นพบรายงานข้าทันที ขอรับนายท่าน ข้าก็เข้ามาถึงบังเกอร์แล้ว ผู้อาวุโสสภายังไม่ปรากฏตัวสักที ใครจะไปรู้ว่าไอ้เฒ่าหนังเหนียวพวกนี้กำลังคิดจะทำอะไรกันอยู่ สภา ท่านออสติน มีแวมไพร์มากมายในสภา เราควรวางแผนก่อนจะดีกว่าไหม แล้วค่อยเข้าไปช่วยพรรคพวกของพวกเราออกมา น่าแปลก ทำไมไม่มีสมุนแวมไพร์ออกลาดตระเวนด้านนอกของสภาแวมไพร์เลย แถมยังมีบางอย่างที่ไม่ปกติ มันเงียบเกินไป นายท่าน ข้าคิดว่าเราสามารถค่อยๆ แอบปีนขึ้นไป ชั้นสองจากผนังด้านนอกของปราสาทได้ ปีนขึ้นไป ปีนเข้าไปทางด้านหน้าต่าง หลังจากนั้นก็ค่อยหลบสมุนแวมไพร์แล้วหาตำแหน่งของบังเกอร์ให้พบ มีแค่เราสองคน ถ้าโชคดีอาจหาพรรคพวกเจอโดยไม่ถูกจับก็ได้ ข้าคิดว่าแผนของข้าค่อนข้างดีเยี่ยม นายท่านคิดเห็นอย่างไร เฮ้ย นายท่าน ท่าน ไม่จำเป็นต้องทำตามแผนของเจ้าแล้ว เอ๊ะ ไม่มีแวมไพร์ สกัดกั้นเราเลย เฮ้ย เป็นไปได้ไงเนี่ย แวมไพร์ของสภาล้วนฟุบไปหมดแล้ว ท่านออสติน นี่ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ยังจะมีใครที่สามารถจัดการแวมไพร์ของสภาถึงขนาดนี้ได้อีกนะ ฮะ หรือจะเป็น อีโน่ออกจากปราสาทไปแล้ว หรือว่า อีโน่ เอ๊ะ ท่านออสติน เกิดอะไรขึ้น ทำไมท่านออสตินจู่ๆสีหน้าก็เปลี่ยนเป็นวิตกกังวลขนาดนี้ด้วยนะ จริงๆแล้วเป็นใครกันนะที่เก่งกาจขนาดนี้ สภาแวมไพร์ถือว่าเป็นสถานที่อันสูงส่งที่สุดสำหรับแวมไพร์แล้วนะ ถูกทำลายเสียย่อยยับขนาดนี้ นี่ไม่ใช่เท่ากับเป็นการเหยียบหน้าสภาไว้ใต้อุ้งเท้าหรอกเหรอ